โอ้ เอวดีแท้ ยายคือบ่ใส่เสื้อใน
นมใหญ่ หนหวย เสียในแตก
มันไม่ขืนได้ปะ ฮะ ปีใหม่มันเขาก็เป็นเนาะโอ้เฒ่าแล้วก็ได้เฒ่าวัยรุ่นแล้วนี่ คืนขนาด ตอนนี้เฮ็ดยังไง ยักเฮ็ดยัง
เออ จะเฮียนแต่ซ่านไปตาย
เพิ่นก็สิแก้ไปหาน้องให้หลาน
สดใสล่าเริงคริสต์มาสนะจ๊ะ
เต้นยังไงวะจิงเกอร์เบล เต้นไม่เป็น ตบมือทำไมให้นายกเหรอ เอา
โอ้ย
ยัง
ปวดแอว
เออทำใจผู้เฒ่า
พอแล้ว มันอยู่ไกลโพ
เขาฮ้องว่าหยังนะ
ด ขี้แห้ง
โอ้ย ขี้แห้งบ่เห็นยายยันบ่เอ้ามาใกล้ๆก็ได้ ใกล้สุดแล้วเด้
มาแล้วเด้อจ้านิทานพื้นบ้านสำล้านมวลซืนจากแม่ยายยัน
โอ้เต็มหูเลยค่ะยาย
ยายยันพาม่วนยายยันพาสนุกยายยันพา
พาหยัง
ดินดินติน
พาลูกพาหลานมาม่วนหน้าร้านบ่ หอมมาก อ๋อ
ถึงบ่มีแขว แต่ว่าแอวยายยังนม
โอ้ย
บ่ให้น้องกุม จังใดก็เด้อบักหำ ยายเฮ็ดก็ได้
เฮ็ดหยัง
ผู้เดียวบ่ต้องหวั่นไหว
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังก็ได้ ขอให้บักลาของแพงโอ้ยทางขวากู
นั่งห้องไห้เฮ็ดงาน
นั่น
มานั่งตั้งใจ ขอบคุณ
เอาละบัด
อิหยังวะ อิหยังยาย อธิบายเด้อ
มาศีล
ความจริงได้ไปอื่นบ่เห็นบ่
ตายไปใช้ก็ เงินไปก็บ่ได้ดอก
อ๋อ
โอ้ยปวด
อืมยายขี้ขี้หลาย
ก็ขี้ที่
มีเลยเฮ็ดหยัง
มีเราสิกินให้เบิดโลด
อืมคือว่าชื่อจะแตกลง
มึงคือบ่ซื้อจิแตกจะนะ
เออ
เงินเบิดก่อน
แม่นอยู่ต้องบ่ซื้อฮะ
มาแล้วเด้อมื้อนี้ ยายสิเว้านิทานสู่ฟังอีกแล้ว อยากฟังนิทานหมุนมาช่องนี้โลด พิมพ์คำว่ายายยันพาม่วนแล้วท่านก็จะได้ฟังนิทาน
อ๋อก็ปิดบ่ได้
จอกหลอกแจกแหลก
อ๋อกดลง มันคือหยังจะหลอกจะแหลกยาย
ก็นิทานไปถั่วไปที่
อืม
มันนี่สิพาเรื่อง
เลี้ยงหยัง
คนตาบอดตาใส
อิหยังเนาะคนตาบอดตาใส
ตาบอดตาใส เท้าตาบอด ตาบอดทางบนบอดสนิทได้บอดพอฟังฟังบอดตาใสเขาเอิ้น แต่ตาบ่เป็นหยังตาคือจังคนตาดีอยู่แต่ว่าบ่เห็นหงเขาเอิ้นว่าบอดตาใส
เอา
เห็นพ่อพุ่มผู้นี่
พัก พักยกก่อนรอบสองเขาจึงเล่านิทาน นิทานต่อยาย
โอ้ยนิทานกอบเอาก้อมจำไดทิศ
เอาก่อนข้างหลัง
ก้ม <laughs> ก้มตอน เอาก้อมกาว่า
อืม
ได้ป่าเล็ก
แล้วเอาก่อนสีก็หา
สอบหนึ่ง
ไม่มี
ก้อมบักหามึงก้อมหมายถึงสั้น
สั้นให้
โมเมนต์ก้อน บักบอดตาใส
มันเป็นอะไรบอดตาใส
มีบ้านหมู่บ้านหนึ่งเสร็จแล้วบาดนี้ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งมีลูกสาวงามผู้บ่าวผู้แพ้วก็มาวนมาเวียน ชื่อว่าอีฝนลูกสาวเท่านั้นก็ได้
โอ้ย
แม่ก็บอกสอนแล้วกำลังผู้งามแม่กำลังเบิงกำลังแงง บอกว่าอีหลาเอ้ย ขันมึงเสียเอาผัวนั่นให้สังเกตง่ายๆเด้อ
มันเขียนอะไร
คนสิเป็นลูกเป็นผัวสิห่างสิมีมือหยาหยาดอกว่าซั่น
เอ้า
บังเอิญบักบอดเพิ่น มาฟังได้ยินพอดีกำลังสิมาหานะ กลับขึ้นเลยแหละบักบอดก็ได้มึงเด้อมือหยาหยานี่ว่าซั่น
เฮ็ดจั่งใด
กลับขึ้นไปกระจกข้าวเหนียวเลยน้อยเนียงใส่มือ เนียงใส่บาดนี่ ขึ้นมาแล้วตาบอด
ตาบอดอีหลีบ่
ตาบอดตาฟางนะ
โอ้
ย่างกลับขึ้นมาเห็นผู้สาวแล้วบัด
โอ้ยยาย <laughs> คือเนาะ เป็นดีได้ไหมเนาะ มันจะเห็นผู้สาว
เห็นพอผมพูนี่ ตาฟาง กลับขึ้นมาแล้วมานั่งแหละหาสาดมาปูหาน้ำมาให้กินหายามาให้สูบละผู้สาวผู้บ่าวสมัยก่อน บ้านนี้โดนเติบผู้สาวก็เลยไอ้ ไอ้ทิศ ขอจับมือแน่นะว่าซั่น อืม ชื่อว่าไอ้ทิศยักษ์ ไอ้ทิศยักษ์ก็เดมือไปให้ใบ โอ้ยมือมาหยาแต่คือสิดูสิมันเนาะว่าซั่น ดูดูตัวอ้ายเนี่ย ดูตัว เฮ็ดหยังบ่บ่แล้วบ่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 เศร้าจักเที่ยเด้ คันบ่แล้ว
เฮ็ดเฮ็ดหยัง
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โอเค
บาดนี้โดนต่อไปต่อมาหลายมือได้หลายเว้นมาก็ได้ อยู่นำกันละบาดพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็มัก
อ๋อ
ว่ามัน ขยันบักนี่ แต่ว่าก่อนจะไปฟัง ภาคต่อไป เช้ากินกาแฟจะเข้าก่อน
กินกาแฟก็เป็นเด้อยาย